สวัสดีครับผม watford นะจาก channel วัตฟอร์ด Raptor นะวันนี้อยู่กับ Ford Raptor Raptor X นะครับแต่ว่าลอกสติกเกอร์ออกหมดเลยนะฮะ นี่ลูกค้ารับรถมานะครับ แล้วก็สไลด์มาให้แต่งนะครับ อันนี้ก็ชุดแต่งประมาณ สองแสนกว่าบาทครับ เป็นล้อยางแท้นะฮะ กันชนหน้าหลัง ก็เป็นฮัมเมอร์นะครับ ทั่วไปนะครับ คันนี้ไฟหน้าเป็น Bi แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรกับโคมนะโคมเดิมนะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราใส่คีบเข้าไปมันก็จะมี คีบตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็สามารถแต่งตรงกระจังได้นะครับ เป็นไฟตามช่องนะฮะ ชุดกันชนก็เป็นฮัมเมอร์นะครับ เป็นไฟกลมนะฮะ ด้านในเนี่ยเป็นไฟตัดหมอก ด้านนอกเป็นไฟ หรี่กับไฟเลี้ยวนะครับ ชุดกันแข้งก็จะเป็นสีบอลนะครับ สีเดิมมันแล้วก็ หูล่าเป็นสีแดงนะเป็นตัว Raptor X นะครับปีใหม่นะครับ ล้อนะครับเป็นล้อยี่สิบนิ้วนะฮะออฟเซ็ตลบสี่ลบสิบแปดนะฮะลบสิบเก้านะครับ ยางเป็นไซส์สามสิบห้า Fuel นะครับไม่ใช่ยางรถตานะเป็นยาง ยางแบรนด์ Fuel ยู เอส เอ นะครับ แล้วก็ปัดซุ้มนะครับ ฝาซุ้มนะครับ ใส่ล้อนะครับสามสิบห้านิ้วนะฮะ ใส่ยางสามสิบห้านิ้วนะ ฝาซุ้มเก็บงานนะครับเรียบร้อยนะเหมือนรถ เดิมๆจากศูนย์นะ ด้านหน้าก็ยกขึ้นนะครับใส่ก้อนรองเป็นก้อนรองตันนะของออปชั่น ก้อนรองทึบ ทรงก็ประมาณนี้ การโคลนยังอยู่นะฮะ เดี๋ยวไม่ไม่ติดนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับฝั่งโน้นนะฮะ นี่ครับ ยกด้วยก้อนรองนะครับก้อนรองอลูมิเนียมตันนะครับ ฝาซุ้มล้อนะครับ มีระยะเว้นอยู่ประมาณ หนึ่งนิ้วเลยนะครับ ล้อแท้นะครับ Fuel ลายซีดนะฮะ ออฟเซ็ตลบสิบเก้านะครับยางสามสิบห้า นะฮะ พวกคิ้วล้อก็จะเป็นสีดำเป็น Raptor X ตัวใหม่ ออฟเซ็ตลบสิบเก้าล้นประมาณ สามนิ้วนะครับ ลูกค้ารับรถมาสองวันแล้ว แต่งสไตล์นี้ก็ประมาณสองวัน นะครับสามวันรวม setup นะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ ปรับเซตให้มันขับดีนะครับ ยกสูงแล้วต้องขับดีนะครับเป็นคอนเซ็ปต์นะครับ นี่จะเป็นเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นขับสี่ตัวท็อปของ Ford นะฮะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับ สองร้อยสิบสาม แรงม้าตัวนี้แรงสุดเลยในบรรดารถกระบะนะครับ เป็น กระบะ High Performance นะครับ ตัวนี้ไม่มีคู่แข่งนะในตลาดบ้านเรายังไม่มีคู่แข่งนะครับ โชค โช้คอัพนะครับเป็นฟ็อก เดิมๆจากโรงงานแล้ว ข้างหน้ามีเอ่อ ข้างหน้าไม่มี sub tank นะครับแต่ว่าข้างหลังอาจจะมี sub tank เป็น internal bypass นะฮะ เป็น monotube นี่ก็ติดครอบกระบะครับ กันรอยไฟท้ายก็เปลี่ยนนะครับเป็น สี smoke นะฮะ เปลี่ยนท่อนะครับ ท่ออลูมิเนียมนะครับ อ่าไม่ใช่ท่อเป็นเอ่อสแตนเลสนะครับ เป็นท่อวนนะครับ ปากน่าจะ สองจุดห้า นะครับตัวนี้ ใส่แล้วอ่าเป็นยังไงก็มีผลกับ แรงม้ากับแรงบิดนะฮะ เกียร์ตึงทุกเกียร์นะครับ สิบ speed เนี่ยท่อก็จะอยู่ข้างล่างนะครับเป็นท่อวน มีท่อพักสองใบนะ ตัวนี้ต่อมาจากท่ออ่อนนะครับ ต่อมาจากท่ออ่อน นี่ไฟท้ายก็จะรับกับเหลี่ยมของรถพอดีนะ นี่เป็นทรงด้านข้าง ตอนนี้ลูกค้าอยู่ราชบุรีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้สไลด์ไปส่งนะครับ เป็นรีวิวด่วนๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สีดำลอกสติ๊กเกอร์ออกหมดเลยนะครับดุเหมือนกัน นี่ให้ดูทรงรอบๆ ด้านข้างก็จะเป็นทรงแบบ ไม่สูงครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ Raptor นะ โอเคครับก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชื่นชอบ คลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตาม กด subscribe นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะวันนี้ผมต้อง ขออนุญาตนะครับ เตรียมรถไปส่งให้ลูกค้านะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ